ยืนยันแล้วจ่ายเงินเยียวยา สามพัน บาทให้กับกลุ่มเปราะบางจ่ายเงินรวดเดียวให้กับทุกกลุ่ม สวัสดีครับพบกับช่อง The New Post Channel นะครับเป็นช่องข่าวสารเพื่อปากท้องพี่น้องชาวบ้านเหมือนเดิมนะครับ สำหรับท่านที่ไม่อยากพลาด คลิปข่าวที่สำคัญนะครับ กรุณากด Subscribe กดติดตามไว้นะครับเพื่อท่านจะได้ไม่เสียสิทธิ์ของท่านนะครับบางท่านอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวนะครับเราจะสรุปข่าวสารที่สำคัญมาทุกวันนะครับ ครับจากมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับ สามพัน บาทเป็นหนึ่งในมาตรการที่รัฐบาลออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่คือ โควิด สิบเก้า นะครับโดยการจ่ายเงินเยียวยาให้ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนครับครอบคลุมเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคมปีหกสามนะครับ ซึ่งล่าสุดวันนี้นะครับ กรุงเทพธุรกิจออนไลน์ ได้สอบถามเจ้าหน้าที่ ฝ่ายสายด่วนพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะครับได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่พมว่าเงินเยียวยา สามพัน บาท จะจ่ายให้กับกลุ่มเปราะบางนั้นจะจ่ายในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกสาม แน่นอนนะครับ พร้อมกันทุกกลุ่มนะครับ และจะจ่ายให้รวดเดียว สามพัน บาทเลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูนะครับใครที่ได้สิทธิ์รับเงินเยียวยา สามพัน บาทในวันที่ ยี่สิบ นี้บ้างนะครับ ที่ ยี่สิบ นี้กลุ่มเปราะบาง นี้ต้องเป็นผู้ที่ครม.ได้เห็นชอบในหลักการมาแล้วนะครับได้ผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยรับการเยียวยาจากมาตรการอื่นมาก่อนนะครับ เช่นมาตรการเราไม่ทิ้งกันหรือเยียวยาเกษตรกรนะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้จะมีจำนวนทั้งสิ้นหกล้านเจ็ดแสนคนนะครับวงเงินช่วยเหลือประมาณ สองหมื่น ล้านบาทนะครับ โดยกลุ่มเปราะบางนี้จะเป็นอย่างแบ่งเป็นสามกลุ่มย่อยนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับเป็นกลุ่มเด็กจากครัวเรือนที่ยากจนนะครับนับตั้งแต่วันแรกเกิดจนถึงอายุหกขวบนะครับ มีทั้งสิ้นหนึ่งล้านสามแสนคนนะครับ สองกลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับมีจำนวนทั้งสิ้นสี่ล้านคนนะครับ สามกลุ่มผู้พิการนะครับจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนคนนะครับทั้งนี้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามเกณฑ์ดังกล่าวนะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ จะจัดสรรเงินเยียวยา ตามฐานข้อมูลนะครับที่มีอยู่แล้วเนื่องจากเป็นผู้ที่ได้รับเงินอุดหนุนเป็นรายเดือนอยู่แล้วนะครับจึงไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่เพื่อขอรับสิทธิ์เยียวยา เหมือนมาตรการอื่นๆนะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับ ผู้มีสิทธิ์กลุ่มเปราะบางจะรับเงินช่องทางไหนบ้าง ทั้งนี้นะครับช่องทางการรับเงินเยียวยาของกลุ่มเปราะบาง สามพัน บาทนี้เนื่องจากเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยานี้ เป็นผู้ที่ได้รับเงินอุดหนุนรายเดือนอยู่แล้วนะครับจากการจัดสรรของพม.ซึ่งจะแยกเป็นสองกรณี หากเคยรับเงินอุดหนุนผ่านบัญชีธนาคาร เงินเยียวยาครั้งนี้ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่เคยได้รับอยู่แล้วนะครับ เช่นเด็กแรกเกิดหรือผู้สูงอายุนะครับหรือ คนพิการนะครับ หากไม่มีบัญชีธนาคารนะครับหรือไม่ได้รับ เงินผ่านบัญชีธนาคารตั้งแต่แรกนะครับจะเป็นการรับเงินเยียวยาเป็นเงินสดผ่านองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ อย่างไรก็ตามถ้ามีข้อสงสัย ก็สอบถามได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ ทั่วประเทศเลยนะครับหรือศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม.นะครับหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ครับสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับก็มีข่าวออกมาตั้งแต่ ต้นเดือนแล้วนะครับก่อนที่จะจ่ายเงินบัตรคนจนอีกนะครับกลุ่ม กลุ่มเปราะบางนี้รู้สึกจะ เป็น จ่ายทีหลังเพื่อนนะครับ บัตรคนจนก็จ่ายตั้งแต่สี่ถึงเก้า กรกฎาคมนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงคิวของ กลุ่มเปราะบางแล้วนะครับพม.ก็ กำหนดวันเรียบร้อยนะครับวันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองห้าหกสามนี้นะครับท่านที่รอคอยอยู่ก็ไป กดเงินออกมาใช้ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่รับเงินผ่านบัญชีธนาคารนะครับหรือท่านที่รับเงินสดนะครับ ท่านก็รับเงินสด ผ่านองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมาเลยนะครับก็รับเงินตามช่องทางเดิมที่ท่านรับมานะครับ ก็ขอให้ได้รับเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว กันอย่างมีความสุขนะครับ สำหรับท่านที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับนะช่วยกด Subscribe กดติดตามไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญของเรานะครับ The New Post ของเราก็จะ หาข่าวที่ สำคัญกับพี่น้องมานำเสนอทุกวันนะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับขอบคุณครับ
Okay. Yeah.